อากาศแบบดีมาก
22 องศา
22 องศาเหรอ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยว pan ให้ดูนะครับ นี่ทุกคนดูดิ หมอกแบบ ถึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกาแฟร้านประจำอีกร้านหนึ่งที่เมื่อมาอำเภอฝางเราต้องมานะครับ ก็คือร้าน Bullfrog เมื่อกี้ถามเขาเอารถเข้ามาได้ไหม เขาบอกสบาย สบายค่ะ
สบายจริงใช่ไหม รถเขายังโยกขนาดนั้น <laughs> ตอนนี้ขี้จะไหลแล้ว พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศในสวนคร่าวๆก่อนเนาะ ตอนนี้จากที่เราออกมาจากโรงแรมนะครับ ก็ 20 กว่า 22 องศา ตอนนี้เพิ่มมา 4 องศาครับ 26 ก็ยังถือว่าบรรยากาศดีอยู่ในสวนส้ม เดินในสวนส้มแบบนี้ แล้วก็เขาเพิ่งรดน้ำไปด้วย มันก็ชื้นๆนิดนึง คือแบบฟินมากอะในตอนเช้าแบบเนี้ย แล้วมาเดินในไร่ เดินในสวน อยากมีไร่มีสวนของตัวเองเลยอะ
Morning ครับทุกคนตื่น ตอนนี้7 โมงครับเพิ่งตื่นเลย ดูสภาพ <laughs> พอดีคุณเขานอนหลับอยู่นะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายด้านในห้องให้ทุกคนได้ดูนะ แต่จะพามาดูเลยนี่ทุกคนดูวิว ดูวิวนะทุกคน ว้าว ที่เห็นเป็นสีขาวนั่นคือหมอกนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า อ่ะ จะพาไปดู นี่ หมอกเยอะมาก ไม่รู้อากาศข้างนอกเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราอาบน้ำลงไปทานข้าว เดี๋ยวจะพาไปดูวิวข้างนอก นอนต่อเลยได้ไหม <laughs> อาบน้ำก่อนนะครับทุกคน อ่ะทุกคนครับทางที่พักนะเขาก็มีอาหารเช้ามาให้ด้วยนะ คือก่อนเข้าพักก็เขาให้เราเลือกเนาะว่าจะเอาอะไรใช่ไหมเขามีอะไรให้บ้างนะ
มีข้าวต้มเห็ดหอมกับข้าวต้มหมู
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นข้าวต้มเหรอ
มีแค่ข้าวต้ม แล้วก็ขนมปังก็จะอยู่ด้านล่าง
อ๋อ ปกติเรามาพักนะเขาจะให้เราลงไปเอาข้างล่างนะ แต่รอบนี้คือเอามาส่งให้ข้างบนเลย ทำไมข้าวต้มหมูได้เยอะจังเลยข้าวต้มเห็ดได้น้อยกว่า แถมข้าวต้มหมูก็มีเห็ดอีกลูกนี้สั่งข้าวต้มหมู <laughs> นี่ แต่เดี๋ยวเราก็จะมากินกับขนมปังเมื่อวานนั่นแหละนะครับ คือของกินอะเยอะมาก กินของที่มีให้หมดก่อน กับบรรยากาศดูดิ ตอนแรกอะหมอกมันหายไปแล้วนะ แล้วก็สักพักนึงหมอกมันก็กลับมาใหม่อีก เรามากันกี่วันแล้วเนี่ย มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่6
วันนี้วันที่เท่าไหร่
10
10เหรอ แต่วันนี้เราก็ทำงานเสร็จเราก็จะขับรถกลับบ้านเลยนะ ทุกคน เดี๋ยวหลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู วิวด้านนอกของตัวที่พักเนาะเขาชื่ออะไรนะลานดา
ดาว่า
ดาว่าโฮเทลนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะ มันอากาศมันแบบมันมินิมอลมันน่ารัก ไม่ได้อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะ <laughs> คือแบบว่ามันน่ารักจริง
เข้าไปกินอะไรข้างในไหม
ๆ ไม่กินแล้วครับ อิ่มแล้วเดี๋ยวจะออกไปแล้ว แต่ พาทุกคนรีวิวที่พักนิดนึงสิ ไป
ก็เป็น Hotel Dawa
นี่ไง Hotel Dawa ใช่ ตอนนี้เขาแต่งธีมคริสต์มาสพอดี
เราก็ไม่เคยมาช่วงที่แบบว่าเป็นคริสต์มาสเลยเนาะ
Last Christmas
ข้าวอยู่ข้างหน้า
ใช่เนี่ยมันก็จะเป็นตึกแบบเนี้ยอ่าฮะ ตรงนู้นก็เป็นที่พักนะทุกคน เราเคยไปนอนทางฝั่งนู้นด้วย แล้วด้านหลังอ่ะมันก็จะเป็นวิว นี่คือตอนนี้9โมงกว่าแล้วนะครับ เกือบ10โมงแล้วนะ แต่อากาศแบบดีมาก
องศา
22 องศาเหรอ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยว pan ให้ดูนะครับ นี่ทุกคนดูดิ หมอกแบบ ชื้อ
หมอก หงอย
คือ
หงอยเลย
อ๋อ อากาศเย็นเลยหงอย
ยาเก็ดหอย
ทำไมไม่ถอนทิ้งอะ หมายถึงหมอกอะ
<laughs> ถอนทำไมมันถอนได้ไงหมอก
หมอกหงอย
หมอกมันถอนไม่ได้ เคยด้วยนะ ตอนเด็กๆอ่ะ
เออ
เวลาหมอกขึ้นอย่างเงี้ยตอนอยู่ราชบุรีอ่ะ
อืม
แล้วเราชอบหมอกมากเพราะว่าอากาศมันเย็น
อือฮึ
แล้วเราไม่รู้ว่า มันเก็บไม่ได้ หรือว่ามันเอาใส่อะไรไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็เอาพวก ถุงแกงหรือแบบพวกขวดโหลไปพยายามไปใส่มันอ่ะ
อืม
เออแต่มันก็ใส่ไม่ได้
ความจริงอะเนาะ มันก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่ ไม่น่าจะเข้าใจยาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปทำงานต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่สวนส้มนะครับทุกคนอาจจะแวะหากินกาแฟสักแป๊บนึงก่อนนะเพราะว่า ดูตาดิลืมตาไม่ค่อยขึ้นเลยตอนนี้
ปรือ
ขอเดินทางก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกาแฟร้านประจำอีกร้านหนึ่งที่เมื่อมา อำเภอฝางเราต้องมานะครับ ก็คือร้าน Bullfrog เรามาตั้งแต่ที่เขายังไม่ได้ทำเป็นแบบ
ยังเป็น
ห้องแอร์อย่างเงี้ย
เป็นลานโล่งๆอยู่เลยอะ
ใช่เป็นร้านโล่งๆ
อ่า
สวัสดีครับ
รับอะไรดีครับ
จำไม่ได้แต่เมื่อกี้มันจะเป็นกาแฟนอกอะครับจะออกเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อย
อ๋อ ฝั่งนี้เลยครับ
โอเค
ไอ
ครับ
พี่จำผมจำไม่ได้แล้ว
้
ถ้าข้างหน้าจะเป็นเบอร์รี่เป็น
เนาะ
fruit หมดเลยเป็นเอธิโอเปียเคนยานะครับ
เอธิโอเปีย
ครับชอบเป็นผลไม้ใช่ไหมครับ
เคนรอบที่แล้วเธอกินเคนยาปะ
ใช่ครับ
อ๋อแนะนำมีสองตัวอันนี้จะหอมมากเลยสองตัวแต่ตัวนี้จะออกแบบfruit แบบพวกผลไม้แห้ง แล้วก็หวาน
งั้นเอาตัวนี้
เอาตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็น
เย็น
เย็น drip หรือว่าสกัดดีครับ
พี่แนะนำแบบไหนดี
เป็น drip ก็ดี
โอเค
โอเค
ปกติเราก็มากินเป็น drip ใช่ไหม
ใช่
เนาะ
อีกแก้วรับอะไรไหมครับ
เอาเป็น
เอาอะไรไหม
mixed berry โยเกิร์ตปั่น
เบอร์รี่ได้ครับ
กาแฟที่นี่คือบอกเลยว่าโดนมากเด็ดมากอยากให้มาลองถ้ามีโอกาสมาลอง
คือ คนไม่กินกาแฟก็คือเริ่มทานได้อ่ะกินง่ายมาก
อันนี้จริงมันแบบ มันไม่รู้อะต้องมาลองเองได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับจะลองชิมกันจะลองชิมไหม
ก็ของฉันไม่ใช้ก่อนไม่เอา ตอนนี้ท้องไม่ดี
ลองจิบไหม
กลัว เดี๋ยวไปสวนส้มแล้วไม่ดี
เฮ้ยนี่มันจะออกหวานๆด้วยนะ นี่ทุกคน ถ้ากลิ่นหอมมากเลย เห็นไหมมันจะไม่ ได้เข้มขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าไป
ความเสียใจ ฝั่งนี้ก็ส้มแล้วปะ
ใช่ สวนส้ม สวนส้มตามรอย
เอาล่ะ
ไหนบอกสบายไง เอารถคันนี้เข้าไปได้ไหม เมื่อกี้ถามเขา เอารถเข้ามาได้ไหม เขาบอกสบาย นู่น
<laughs> เอาละ
เออ เออ
เริ่มละ
เออ
เริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้ว
เออ สบายค่ะ
สบายจริงใช่ไหม รถเขายังโยกขนาดนั้น <laughs> ตอนนี้ขี้จะไหลแล้ว นี่ไงต้นส้ม
ว้าวนี่ไงสวนส้มทุกคนส้มเต็มต้นเลย
มีถั่วฝักยาวด้วยใช่ปะ
ฮะ
ใช่ถั่วฝักยาวปะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ต้องเข้าไปดูใกล้ๆ อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
อยู่ในสวนส้มแล้วนะครับทุกคนบรรยากาศดีมากๆดูดิ ส้มลูกสวยมากเลยอะ เสียงไม่ไหวแล้วอะ <laughs> เนี่ยส่วนตัวนะชอบกินที่มันเป็นช็อกโกแลตแบบนี้มากกว่า มันไม่ได้ผ่านการแว็กแล้วก็รู้สึกว่าแบบเนี้ย มันอร่อยกว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวตั้มรู้สึกว่าบางคนชอบกินผิวสวยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่ตั้มไปซื้อส้มหรือว่าเลือกส้มอะไรเงี้ยตั้มก็จะเลือกผิวที่มันติดลาย ลายอ่ะตั้มรู้สึกว่า ให้อร่อยอ่ะอร่อยกว่าส้มที่มันแบบเกลี้ยงๆที่ขัดแว็กหรืออะไรอย่างเงี้ยความชอบส่วนบุคคลเนาะบางคนเขาก็ชอบแบบว่าผลไม้ที่ดูสะอาดแต่ส่วนตัวที่ชอบ แบบนี้ ยิ่งคั้นน้ำนะยิ่งอร่อยเลยช็อกโกแลตแบบเนี้ยพี่ๆคนไหนชอบส้มแบบไหนบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาเนาะตอนนี้แม็กกำลังคุยกับพี่แซมเจ้าของสวนนะครับตั้มก็เลยพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศในสวนคร่าวๆก่อนเนาะตอนนี้จากที่เราออกมาจากโรงแรมนะครับก็20กว่า22องศาตอนนี้เพิ่มมา4องศาครับ26ก็ยังถือว่าบรรยากาศดีอยู่ในสวนส้มเดินในสวนส้มแบบนี้แล้วก็เขาเพิ่งรดน้ำไปด้วยมันก็ชื้นๆนิดนึงคือแบบฟินมากอะ ในตอนเช้าแบบเนี้ย แล้วมาเดินในไร่เดินในสวนอยากมีไร่มีสวนของตัวเองเลยอะอากาศดีมากแล้วแบบว่านั่งทำคลิปนั่งไลฟ์สดกับผู้คนอะไรเงี้ยแล้วก็เรามาเดินดูสวนพาทุกคนมาดูสวนอะไรเงี้ยแต่เป็นของเราเอง นี่เขาก็มีเป็น400-500ไร่เนาะ อยากรวยแบบนี้บ้างเนาะ อยากมีสวนใหญ่ๆวันนี้เลยเลือกขาตั้งกล้องเป็นปลาหมึกมาเลยนะ เพื่อที่แบบว่าจะได้เห็นมุมใหม่ๆกันบ้างนี่เห็นไหม สะดวกสบายขาตั้งกล้องปลาหมึกนั่นก็จะสามารถที่จะ ติดกล้องไว้แบบนี้ ได้เลยกับไม้ไผ่ที่อยู่ในสวนส้ม เห็นไหมล่ะ ทุกคน เดี๋ยวไปเอาส้มมา มาแล้วครับทุกคนแอบไป จิกส้มพี่แซมมานะครับเดี๋ยวขอปรับกล้องลงนิดหนึ่ง นี่ก็ส้มที่ตั้มบอกอะตั้มเป็นชอบลายช็อกโกแลตเนาะ ก็เลยแอบไปจิกมา หอมมาก แต่ไม่รู้ว่ากินสดๆจากต้นอย่างเงี้ยมันจะเปรี้ยวไหมคือ ทริคในการกินผลไม้ของตั้มเนาะตั้มก็จะคิดว่า อยากจะให้มันลืมต้นสักวันสองวันก่อนอะไรเงี้ยตั้มจะรู้สึกว่าผลไม้จะอร่อยช่วงนั้น ดี แต่หอมมากเลยอ่ะ ขอชิม รสชาติดีมาก เห็นไหมให้เลือกลูกที่มันแบบ เนื้อส้มนะ ไม่อยากกินที่มันหวานเกินอะโดยที่เขาชื่อส้มอ่ะเนาะ ให้มันมีความส้มๆเปรี้ยวๆหน่อยโอ้เสียงแหบมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ แล้วสวนส้มเขาก็จะเนี่ยพวกเนี้ยคือเขาเริ่มต้นมาจากต้นมะนาวเนาะแล้วก็เอากิ่งส้มมาชำ กินส้มเลยสวยอ่ะ ฟินสุดละ ใครที่มีเวลานะครับช่วงเนี้ยช่วงเดือนธันวา หาเวลามาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็เดินเข้าสวนส้มกินส้มจากสวนนะฟินกว่าเหมือนเรากินแบบ เหมือนเราได้เก็บพวกสตรอเบอรี่จากสวนหรืออะไรเงี้ย เนาะ ก็อร่อย ไป ไปหาคลิปกันต่อ
ไม่ต้องเกรงใจนะครับ มีอะไรทักทายได้เลย
ครับผมได้เลยครับ
อ่ะจะเริ่มถ่ายจากตรงไหน
โอเคมาเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะขอแบบว่าเดิน feel เดินเก็บ
3 2
ลูกนี้ได้ไหม
เดินเดินไปเลยเดินผ่านช่องไปเลย เดินผ่านไปทางขวาโอเคไปเลย
ทุกคนครับแม็กอยู่กับสวนส้มที่เรียกได้ว่าอร่อยที่สุดในประเทศครับทำไมแม็กกล้าพูดคำนี้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยแม็กเคยนำส้มจากของที่นี่นะไปขายครับขายดีมากและทุกคนติดใจมากโหมันอร่อยจริงๆทุกคนดูอ่ะพี่แซมเวลาชวนคนดูคุยก็ชวนเหมือนแบบเหมือนเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมล่ะเบื้องหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน
หมดแล้วคุยกันไปเรื่อยๆ
อยู่ใน
ใช
ครับ
สวนส้ม
่
อันนี้จะเก็บรุ่นต่อไปครับ
แล้วก็ถ่ายคลิป
ตัวนี้จะเก็บรุ่นต่อไปเขายังเขียวอยู่เลย
ไม่ต้องตัด
ครับผม
มันจะดูแบบเรียวแล้วคนมันจะชอบมาก
ดูผลงานเขาเอาไว้ไหน
ถุงแบบเก็บส้มอะเหรอครับ
ใช่ครับถุงเก็บส้มครับ
นี่ก็จะเป็นคลิป vlog เนาะจริงๆอะเราไปถ่ายอะไรมาเยอะแยะแล้วเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็คือสวนส้มนะถ้าใครอยากดูนะครับเดี๋ยวรอดู EP เต็มๆของสวนส้มพี่แซมนะครับแอบใบ้ว่าต้นหนึ่งเนี่ยให้ผลผลิตแบบ ได้ต้นละหมื่นเลยนะ ใครอยากดูนะครับไปรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสวนส้มพี่แซมนะครับ เกษตรกรวัยรุ่นยุคใหม่นะครับหนุ่มหล่อของเราตามดูนะครับส่วน EP นี้ คุณทิวากรจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ EP นี้เดี๋ยว เราจะจบกันไปแค่นี้แต่ยังไม่จบนะเพราะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านไปที่กำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับเรายังไม่ได้ออกจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เลย search เวลาไปแล้วก็ประมาณ 7-8 ชั่วโมง <laughs> ถึงบ้านถ้าจะมืด <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะถึงบ้านกี่โมงเดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับตอนนี้เราถึง หนองน้ำที่พี่แซมเขาขุดไว้รดต้นส้มนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูทุกคน อ่ะ เนี่ยสวนส้มโหจริงๆมันกว้างมากเดี๋ยวจะบินโดรนให้ดูนะว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะเอาภาพโดรนให้ดูนี่ นี่จะเป็นอ๋อปั๊มน้ำที่พี่แซมว่าใช่ไหมเอามาใหม่
เอามาใหม่ครับ
โอ้โหต้องใช้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่ครับ30แรงครับต้องใช้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
เป็นแสนไหมเนี่ยตัวเนี้ย
เกือบครับ
<laughs> เพราะปั๊มน้ำตัวเล็กที่ผมซื้อมาก็โอ้โหเป็นหมื่นแล้วนะ
ครับใช่
โอ้นี่หนอง นี่ หนองน้ำนะครับที่เอาไว้ใช้รถนี่ลึกเท่าไหร่ครับ
ลึกประมาณ3 เมตรครับ
3 เมตร
2ช่วงคน
โอ้โห สุดๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวรอดูคลิปเต็มๆนะครับในคอนเทนต์เดินชมสวนส้มพี่แซมนะครับเดี๋ยวไปรอดูนะอ่ะฝากพี่แซมไปด้วยนะครับไปรอดู อยากเจอหน้าหล่อๆไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ครับผม
ไปถ่ายสวนส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็กำลังเดินทาง กลับ จังหวัดกำแพงเพชรใช้เวลาทั้งหมด7ชั่วโมง19นาที
ตอนนี้คือรถแบบไม่ไหวมากอยากหา ร้านล้างออโต้ มากๆลอง search สิว่าจะมีไหมวะ
ระหว่างทางกลับมันน่าจะมีอยู่นะ เป็นหน้าหนาวที่รู้สึกว่ามันไม่หนาวเลยเนาะ กินอะไรกันดีตอนเที่ยงเดินทางตั้ง7ชั่วโมงตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มปวดหลังปวดตัวละ
โอ้ปวดหลังมากเลย
เมื่อย
โคตรปวดหลังเลย
มาก มีเรื่องอยากระบายนิดนึงว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าร่างกายตัวเองมันแก่แก่มันรู้สึกเหมือนแบบ ทำอะไรไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนอะ
ไม่ใช่แค่ร่างกายค่ะ หน้าด้วยค่ะ
เออก็จริง
หน้าก็แก่จ้า
เพราะว่าตอนนี้มัน โบท็อกก็หมดอายุด้วยเดี๋ยวค่อยไปเติมเอาอันเนี้ยเรื่องหน้าตา ส่วนเรื่อง
บอกให้เติมบ่อยๆไม่เชื่อ
ร่างกายตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบทำอะไรได้แค่นิดๆหน่อยๆมัน
เหนื่อยแล้ว
แบบ เนี่ยอย่างแค่ไปเดินส้มอะไปเดินสวนส้มเมื่อกี้เนี่ย3สวนใช่ปะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้เดินอะไรเยอะมากอะเดินแค่แบบนิดๆหน่อยๆถ่ายนู่นนิดนี่หน่อยอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าอีเมื่อยแขนแล้วอะเมื่อยตัวแล้วอะร้อนแล้วรู้สึกแบบอยากจะนั่ง
อืม
อยู่ในห้องแอร์แบบไม่อยากทำอะไรแล้วอะ แค่เนี้ยวันหนึ่งเนี่ยตอนนี้เหนื่อยละ
เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดีท็อกร่างกายเพราะว่า เมื่อวานได้ยิน พี่โรดกับพี่โอพูดอยู่เรื่อง ตำรับยาที่ใช้ในการ
ดีท็อกร่างกาย
ทำให้ภูมิคุ้มกันกลับมาแข็งแรงอะ
อ่า
ตอนนี้เราน่าจะมีปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยเพราะว่า อาจจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนการทำงานที่หนักจนเกินไปรวมถึงอาหารการกินอะไรเงี้ยมันทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกและที่ผ่านมา
อืม
คนส่วนใหญ่ภูมิคุ้มกันตกเพราะว่าเรื่องของการฉีดวัคซีน
อืม
ทีนี้เราอาจจะต้องแบบกลับมาดูแลตัวเองเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปหาตำรับยาที่มันช่วยตำรับยาสมุนไพรที่มันช่วยเรื่องของ
อ่า
เสริมภูมิคุ้มกันให้กลับมาแข็งแรงอ่ะ
ไหนๆก็เรียนมาละ
ใช่ว่าจะไปหามากิน
อ่า จบเภสัชละ
อ่า
ช่วยใช้หน่อย
ใช่ใช่นี่
<laughs> ช่วยใช้นิดนึงก็ ต่อไปนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันว่าเวลาที่เราปวดหัวหรือเราอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะ ใช้สมุนไพรเข้ามาแทนแหละเพราะว่าไม่อยากให้เคมีหรืออะไรที่มันตกค้างในร่างกายแล้วมันทำให้ในอนาคตร่างกายเราอาจจะแย่ลง
ใช่
จะใช้สมุนไพรหรือว่าใช้ธรรมชาติเป็นการดีท็อกซ์หรือการรักษาร่างกายแทน
ถูกครับ
พยายามเปลี่ยนจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน เพราะว่า
ใช่
แต่หลังๆมาเราก็เริ่มใช้แล้วนะแต่ไม่ได้เป็นเรื่องลักษณะของการกินแต่เป็นเรื่องของการดมหรือเป็นเรื่องของอโรมาเข้ามาก่อน ตอนเนี้ยที่เราใช้ก็จะเป็นพวกกลิ่นสะระแหน่อะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราปวดหัวเราก็จะหรือว่าไมเกรนขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะใช้พวกอโรมาหรือน้ำมันที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยมาสกัดจากสะระแหน่แบบ100%เลยอะเราก็จะเอามาดมเพราะว่ามันช่วยเรื่องพวกนี้ แล้วมันดมแล้วมันสดชื่นจริงๆนะเราถึงขั้นมีน้ำมันอโรมาแบบ เนี่ยพวกใช้น้ำมันอโรมาแบบก็จะเอามาใส่ขวดเนี่ยอย่างเงี้ย เอาไว้หยอดในรถ หยอดหินในรถอะไรเงี้ย ซึ่ง เอาให้ดูอยากให้เห็น หินนี่ไปหาซื้อตามโมจิในนี่ได้เลยนะ โมจิตามห้างสรรพสินค้าจะเป็นหินกระจายกลิ่นอันนี้เราเอามาไว้บนรถแล้วเราก็หยอดเอาน้ำมันอโรมาลงไป เพราะว่าเวลานั่งรถบางทีเราก็ปวดหัวใช้ตา กดโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ ไปเดินทางต่อหาข้าวกิน แวะร้านอาหารนะครับทุกคน ตอนนี้แวะร้านข้าวซอยไม่รู้จะกินอะไร
อยู่ร้านข้าวซอยนี่เลยครับร้านข้าวซอยแม่นายทุกคนก่อนใกล้จะถึงตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเราสั่ง ข้าวซอยมากิน เป็นไงบ้าง
โอ้รสชาติดีมากเลยอ่ะเอาแบบ
จะต้องปรุงอีกไหมสรุป
อะไรนะ
จะต้องปรุงอีกไหม
ปรุงเพราะว่าเราชอบเผ็ด แต่ว่ารสชาติแบบว่ามันหวานอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแล้ว
อร่อยนะแต่ปรุงฉ่ำเลย
แต่ว่าอยากได้เผ็ดไง
เห็นปรุงไม่หยุดเลย
นี่
ถ้วยใหญ่มาก เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ แต่ข้าวซอยอ่ะมันจะเหมือนแบบ รสชาติมันเหมือนน้ำแกงอ่ะ เหมือนน้ำแกงในเส้นก๋วยเตี๋ยว อ่า ดู
คนมาก
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ลงไปด้วยนี่ทุกคนอันเนี้ย คือเวลากินข้าวซอยต้องใส่นะมันจะเป็นเครื่องเคียงที่แบบทำให้รสชาติมันดีอ่ะแต่ก็แลกมากับการมีกลิ่นปากนิดนึง โอ้โห ขอชิมบ้างดิอยากกินอ่ะ
หอมมากแล้วแบบ
เอาแบบคำเอาคำเล็กๆไม่ต้องใหญ่ อืม
นุ่มเนาะมีหมูตุ๋นด้วยนะ
อืม อืม น่าจะมีกลิ่นเนื้อนิดๆแต่อร่อย ดีอะที่ตัดสินใจไปแล้วนะ อืม หมูสะเต๊ะมาแล้วแล้วนี่คือหมูสะเต๊ะที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ อันนี้สำหรับเรานะเพราะเราเป็นคนไม่กินมันเราจะชอบหมูสะเต๊ะแบบนี้มาก
แบบไม่มีมันท้ายไม้เนาะ
คือ ดีอะที่ตัดสินใจสั่งหมูสะเต๊ะมาด้วยตอนแรกกะทำใจไปแล้วว่ามันจะต้องมีแบบมีมันอะเข้าใจใช่ไหม มันต้องอย่างนี้ นี่ อืม
วันนี้
เฮ้ยขอบคุณครับ
จอเห็นมาก
ตัวจริงดูดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่หล่อมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
ช่วงหลังมาถ่าย มาหน้าเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ติดตามมาตั้งแต่ไปอยู่กับแม่ที่น่านแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับตั้งแต่ทำคลิปมานะ
แต่แรกๆเลยนะเนาะ
มีคนแรกนะที่ชมว่าตัวจริงหล่อกว่าในคลิปนะครับ <laughs> ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
หล่อจริง180
180 บาทอุ้ยทุกคนถูกมาก นี่ ผมลงรีวิวให้เลย
ขอบคุณมากลูก
อร่อยมากครับ
โอ้ยน้องแม็กยินดีนะเจ้า
เห็นปุ๊บเลี้ยวปั๊บเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับอร่อยมาก
ลูก
แล้วจะบอกว่าชื่อร้านอะ
เอา
ชื่อเดียว
นาย
ชื่อเดียวกับแม่
อ๋อแม่น้องก็ชื่อนายโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แม่ชื่อแม่นาย <laughs> เห็นชื่อร้านปุ๊บเลี้ยวเข้าเลย
โอเคลูก
ฝากร้านนิดนึง
ร้านข้าวซอยแม่นายค่ะอยู่ตรงแยกเครื่องบิน
ร้าน ครับ
ทางขึ้นไปปายเนาะแต่ว่าเป็นขาลงเข้าเชียงใหม่ค่ะ
ครับ ขาลงเข้าเชียงใหม่
ค่ะร้าน
ไปเที่ยวมาแล้วแวะมาได้
ได้ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
อ่า ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านดีกว่าทุกคนนี่ข้าวซอยแม่นายร้านใหญ่โต อร่อยด้วยบริการดีมากขอบคุณนะครับ
เรามีหลายอย่างมากเลยนะ
ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
ข้าวหมูกรอบข้าวกะปิ เดินทางกันต่อครับทุกคนยิงยาวสู่กำแพงเพชรแต่เมื่อกี้อร่อยจริง <coughs> ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาแวะทานกันได้เพราะว่าอร่อยมาก โอเคเดินทางกันต่อครับทุกคน
มีคำสั่งจากน้องๆให้ซื้ออะไรบ้าง
มีน้องดาราฝากซื้อ
แคบหมู ตอนแรกคิดว่าตลาดจะปิดแล้วนะ ตลาดยังเปิดอยู่คนเพียบเลย นี่คือ เจ้าเนี้ยเด็ดมากอร่อยมาก ตลาดทุ่งเกวียนต้องมาร้านนี้นะ
ไม่มีร้านไหนน้ำพริกอันเนี้ยอร่อยเท่าร้านนี้ละ
อยู่หน้าห้องน้ำ นะครับ
ลองซื้อหลายร้านแล้วไม่เคยหาเจออร่อย
พริกน้ำย้อยนะฮะ
ร้านเจซีมาอร่อยนะคะ
ครับ ร้านนี้อร่อยจริง กินหลายรอบแล้วเอาสี่เลยปะเอาสี่เลยนะ ครับ
ใหม่ๆเลยแบบ
หมูกระจกหมูกระจก
หมูกระจกก็อร่อยค่ะ
นี่เขาให้ชิมด้วยนะ
เลย หอมกรอบอร่อย
ผม ได้แล้วเรียบร้อย นี่คือสิ่งที่เราตามหา
ไส้อั่วก็มีนะ
ขอบคุณครับ อันนี้คืออะไรครับ
ไหนอาทิฟอร์ดค่ะ ลองชิมไหม ข้างหน้าเลย
ไหนเอ่ย อ๋อที่หูเขามีเพียบเลยทุกคน ขออนุญาตชิมนะครับ
ชิมเลยค่ะชิมฟรี
ตัวนี้นะ
อยากชิมไหนชิมเลย
อู้ขอบคุณครับ แดงๆสีสวยเชียวทุกคน
ไปดูแวะชิมก่อนค่ะสองฝั่งร้านเดียวกันค่ะลูก
แอปพลิคอต
ข้าวแต่งข้าวซอยกะละแมไหมคะ แวะชิมก่อนได้3 แพ็คร้อยลูก
ขอโทษนะครับ สแกนให้หน่อย
อันนี้แนะนำ
อันไหนเอ่ย พี่คนแนะนำอะไร
ลูกไหน
ทุกไหน ไหนดำ ฮ่าฮ่า นี่อร่อย
อ่ะลองชิมดูว่าถูกใจไหม
สแกนจ่ายนะพี่นะ
จะถูกใจไหมไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร
อันนี้ก็อร่อย อร่อยเหรอ350
350ค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วครับทุกคนขณะนี้เวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง นะครับ เกินเวลาที่กำหนดมาประมาณครึ่ง ชั่วโมงครึ่ง <laughs> เพราะว่าแวะทำนู่นทำนี่ระหว่างทาง เรื่อยๆนะครับ ก็ เก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย ด้านนอกบ้านก็คือมีการแบบโห ปรับปรุง รีโนเวทครั้งยิ่งใหญ่ ข้าวของเยอะมากเลยที่ยังเก็บ ยังเคลียร์ไม่หมด อยากจะพาทุกคนไปดูเหลือเกินด้านนอกบ้านตอนนี้กำลังแบบว่าผมกำลังสวยเลยจัดสวนใหม่จัดอะไรใหม่ เอาเป็นว่า EP เนี้ย จบแค่นี้เถอะ <laughs> เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินนะครับกับการเดินทาง เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำอะไรก่อนนะครับ ใครมีคำถามอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เหนื่อยมากทุกคนตั้งแต่เช้านะครับ ไปแล้วนะครับทุกคนถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรอีก จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก หรืออยากดูอะไรอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ขอไปอาบน้ำนอนก่อนนะทุกคนนะ บ๊ายบายครับ